สวัสดีครับ สวัสดีลุงป้าลูกหลานอาวอาสู้ขู่สุคน ผมทวีคนเดิมครับ มาอีกแล้วมาแล้วพี่น้องนะครับ ในผลงานเลขของอาจารย์หนุ่มเมืองยศทั้งยโสธรบั้งไฟใหญ่บั้งไฟโก้พี่น้อง นะครับ ส่งมาให้แล้วตั้งแต่ตอนเช้าแต่เช้าพี่น้องนะครับวันนี้ถือโอกาสลงเลขวิ่งของอาจารย์หนุ่มเมืองยศ ทั้งยโสธรให้พี่น้องแฟนช่อง FC ได้เบิงได้ชมนำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับงวดที่37พี่น้องนะครับสิแตกบ่แตกสิปังบ่ปังให้พี่น้องติดตามเบิงให้พี่น้องติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อนะครับเข้ามาแล้ว36งวดซ้อนนะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้8กับ2พี่น้องนะครับเลขออกที่8 1 2เลขข้างล่างออกที่4 6เด้อพี่น้องเด้อ นะครับขอบคุณอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะครับทั้งยโสธรบั้งไฟใหญ่บั้งไฟโก้เป็นอย่างสูงเด้ออาจารย์นะครับที่ท่านให้ความหาความเมตตานะครับพร้อมกับตัวเลขแนวทางส่งมาให้ลูกหลานทาง ชุมแพนะครับได้เอาลงให้พี่น้องแฟนช่องได้เบิ่งนำกันทั่วโลกทั่วประเทศนะครับสำหรับแนวทางงวดนี้นะครับของอาจารย์หนุ่มเมืองยศนั่นสิเฮงบ่เฮงสิปังบ่ปังนะครับงวดที่37เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องติดตามเบิ่งฝากพี่น้องติดตามชมนะครับพี่น้องเข้ามาแล้วฝากพี่น้องให้กำลังแรงใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นำเด้อพี่น้องนะครับเพื่อ มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต้อนพี่ฝากป้าฝากลุงนำกันนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ที่8และ2พี่น้องเลขออกที่8 1 2นะครับงวดก่อนเพิ่นก็ให้8ออกที่7 8พี่น้อง เข้าทุกงวดพี่น้องสำหรับเลขวิ่งของอาจารย์หนุ่มเมืองยศเด้อพี่น้องเด้อบ่เคยผิดหวังสำหรับพี่น้อง FC ที่รอคอยที่ตั้งตารอเบิงรอชมผลงานเลขวิ่งของอาจารย์หนุ่มเมืองยศมือนี้ ทางช่องทวีคนเดิมรีบมารุ่งให้พี่ให้น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะสำหรับเลขจับคู่ นะครับเลขจับคู่จับชุดของอาจารย์หนุ่มเมืองยศจะลงในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อรอเพิ่นนะครับรอจากเล็กจากน้อยพี่น้องนะครับสำหรับงวดนี้หรือว่าคลิปนี้นะครับงวดประจำวันที่1ตุลาคม 2566นะครับมือนี้คือคลิปนี้คือเอาเลขวิ่งของเพิ่นลงไปสะก่อนนะพี่น้องเด้อนะครับเลขวิ่งตัวใดนั่นฝากพี่น้องติดตามเบิง ฝากพี่น้องติดตามชมนำกันพี่น้องนะครับเสียงดังแน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับมีตลาดนัดนะครับ มีตลาดนัดพี่น้องนะครับขอโทษขออภัยถ้ามีเสียงแทรกซ้อนมาเด้อพี่น้องเด้อ เอาครับนี่งวดที่ผ่านมาพี่น้องอาจารย์หนุ่มเมืองยศเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้ที่8และ2นี่คือหลักฐานเก่าเด้อพี่น้อง นะครับหลักฐานเก่าของอาจารย์หนุ่มเมืองยศทางยโสธร นะครับเพิ่นให้ ที่ 8 และ 2 พี่น้องนะครับ เอางวดนี้ เป็นงวดที่37ได้พี่น้องเด้อนะครับงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่36พี่น้องนะครับเข่าที่812พี่น้องสำหรับเลขวิ่งของเพิ่นนะครับจับคู่นะครับสีมาตัวใดนั่นรอเบิ่งรอชมน้ำกันในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ นะครับฝากพี่ฝากน้องสู่ขู่ทุกคนให้กำลังใจอาจารย์หนุ่มเมืองยศน้ำกันนะพี่น้อง นะครับรีบนะครับถ่ายถ้ำให้มันแล้วพี่น้องเสียงเพลงมันดังแล้วก็เสียง เพิ่นไอ้ขายของพี่น้องนะครับเอา มีเสียงนั่นคักขึ้นเข้ามาแทรกซ้อนเข้ามาก็ขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ขู่ทุกคนด้วยพี่น้องเด้อ นะครับนี่คือหลักฐานเก่า เอามาให้แฟนช่องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันสลับเลขของอาจารย์หนุ่มเมืองยศทางยโสธร นะครับงวดนี้เป็นงวดที่37แล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับรอเบิ่งน้ำกันว่าจะเป็นตัวใดนะครับเอาบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องมื้อนี้นะครับฝนฟ้ากับบ่ใครอำนวยพี่น้องฝนตกห่ำเสมอเสมอนะครับเมื่อวานนี้ก็ตกห่ำมื้อนี้ก็ตกห่ำพี่น้องตอนเช้ากะ นะครับเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องนะครับบ้านเฮาก็เอิ้นว่านะครับไอ้ บ้านเฮาก็เอิ้นว่าฟ้าเป็นยางพี่น้อง ฟ้าเป็นยางเด้อพี่น้องช่วงเวลา 7:55 นาฬิกาพี่น้องนะครับ7 โมงเช้า55 นาฬิกาพี่น้องพบพ้อกับทวีคนเดิมอยู่ทางสารคามพี่น้องเนาะ เอา นะครับเว้ากันไปนำคุยกันไปพร้อมเบิ่งตัวเลขกันไปพร้อมพี่น้องพอได้ครบเวลาได้พี่น้องเด้อเอาบ่เว้ากับบ่ครบเวลาพี่น้องนะครับทางช่องกะพยายามเว้าหน่อยลงเต็มที่แล้วพี่น้องนะครับท่านบ่เว้าไปนำมันก็ผิดกฎเพิ่นสันติเห็นแต่ตัวเลขผิดกฎเลยพี่น้องนะครับสันติจอแต่ตัวเลขก็ผิดกฎ เฮาเห็นตัวเลขไปนำเว้ากันไปนำนะครับเพื่อจะบ่ได้ผิดกฎเพิ่นพี่น้องนะครับฝากพี่ฝากน้องสู่กูทุกคนให้เขาล่างแรงแก่ทวีคนเดิมนำพี่น้องนะครับหักกันแพงกัน อย่าทิมอย่าปาลูกหลานไว้ข้างทางผู้เดียวได้พี่น้องเด้อ นะครับเข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดไลค์ฝากพี่น้องกดแชร์ให้ผมนำแน่นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลูกให้หลานพี่น้องนะครับช่องน้อยๆขอหอกแขนน้ำปลาน้ำลุงพี่น้องเนาะ เอาบาทนี้ถ่ายคลิปแล้วพี่น้องอยากให้พี่น้องได้เบิ่งตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองยศทางยโสธรกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอาจารย์หนุ่มเมืองยศทางยโสธร งวดที่37พี่น้องนะครับเพิ่นให้วิ่งบนวิ่งล่างคือ8กับ7 8กับ7ได้อพี่น้องเด้อนะครับ8กับ7ตัววิ่งของเพิ่นพี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมากับเขาที่82 812พี่น้อง812ได้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมานะพี่น้องเบิ่งเต็มจอน้ำกันนะครับมีหลักฐานเก่าให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันพร้อมแต่ละเลขวิ่งเพิ่นนี่36งวดไม่เคยหลุดไม่เคยพลาดพี่น้องงวดนี้เป็นงวดที่37ได้พี่น้องเด้อฝากพี่ฝากน้องสู่ขู่สู่คน พิจารณาเบิ่งให้ดีพี่น้องมักคอยไปจัดไปซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันพี่น้องบ่มักกะพี่น้องบ่ต้องไปจัดไปซื้อได้พี่น้องเด้อขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ เอาฝากพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลขวิ่งของอาจารย์หนุ่มเมืองยศ ทางยโสธรนะครับฟังขวามือก็คือของไม้งวดประจำวันที่1ตุลาคม 2566เปิดให้วิ่งที่8กับ7วิ่งที่8กับ7งวดที่37เด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับไฟมือนี่เป็นของเก่างวดที่ผ่านมาพี่น้องเพิ่นให้วิ่ง2กับ8 2กับ8ออกที่812ออกที่812พี่น้องนะครับเอา36งวดซ้อนงวดนี้เป็นงวดที่37ที่ปังบ่ปังสิเฮงบ่เฮงติดตามเบิงติดตามชมน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับรีบลงให้พี่ให้น้องแฟนช่องได้เบิงน้ำกันเร็วๆนะครับ เอาให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับงวดประจำวันที่1ตุลาคม 2566พี่น้องงวดที่37ของอาจารย์หนุ่มเมืองยศ ทางบังไฟใหญ่บังไฟกูทางยโสธรเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับเบอร์โทรของอาจารย์หนุ่มเมืองยศก็096639 710ได้อพี่น้องเด้อนี่คือเบอร์โทรของเพิ่นสำหรับเบอร์โทรของแอดก็0801 185 0627พี่น้อง นะครับ เอาขอพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งพี่น้องความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังของทวีสู่ขู่สวนครับพี่น้อง ครับ ฮักกันแพงกันได้พี่น้องเด้ออย่าถิ่มจะป่าลูกหลานไว้ข้างทางผู้เดียวพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทวีคนเดิมก็จะขอยุติคลิปของอาจารย์หนุ่มเมืองยศในผลงานเลขวิ่งของเพิ่นเข้าบ้า36งวดซ้อนงวดนี้เป็นงวดที่37เด้อพี่น้องนะครับสิปังบ่ปังสิเฮงบ่เฮงพี่น้องรอเบิ่งรอชมน้ำกันให้กำลังแรงใจอาจารย์หนุ่มเมืองยศนำให้กำลังแรงใจของนำให้กำลังแรงใจทวีคนเดิมนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆฝากพี่ฝากน้องตอนป่าตอนลุงน้ำกันนะครับถึงพี่น้องสิหน่อยสิหลายขอบคุณขอบคุณคือเก่าพี่น้องนะครับที่พี่น้องเข้ามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแค่นะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่ท่านเข้ามาเบิ่งมาชมเสียสละเวลาอันมีค่าของพี่ของน้องมาเบิ่งตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อนะครับเอาถ่ายคลิปแล้วพี่น้อง ถ่ายคลิปแล้วพี่น้องนะครับแคปหน้าจอไว้อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับงวดประจำวันที่1ตุลาคม 2566พี่น้องอาจารย์หนุ่มเมืองยศ ทางยโสธรพี่น้องนะครับให้วิ่งที่8กับ7วิ่ง8กับ7ได้พี่น้องเด้อตัววิ่งของเพิ่นนะครับฝากพี่น้องสู่ขู่สู่คนพิจารณาให้ดีมักก็ค่อยไปจัดจองหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันทางช่องบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้องนะครับขอบพระคุณอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะครับที่ท่านให้ความที่ท่านให้ความฮักความเมตตาความสงสารกับทางช่องนะครับพร้อมกับตัวเลขแนวทางที่ส่งมาให้ ลูกหลานทางอำเภอชุมแพได้ลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงครับนะครับคลิปนี้นะครับขออำลาพระจากพี่จากน้อง FC แฟนช่องสู่ขู่ทุกคนนะครับขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเข้ามาติดตามรับชมรับฟังตั้งแต่ต้นคลิปจนปลายจบคลิปสำหรับคลิปนี้ขอพี่น้องลำลำรวยๆเงินทองไหลมาเทมาคือจังสายน้ำบ่ขาดสายกระเป๋าตุงๆสู่ขู่ทุกคนได้พี่น้องเด้อสวัสดีครับ ฝนมาแล้วพี่น้อง